สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมมีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ความตึงเครียดในอัฟกานิสถานต่อ โดยสถานทูตของสหรัฐในอัฟกานิสถานเนี่ยได้มีคำสั่งให้พลเมืองชาวอเมริกันออกจากสนามบินในกรุงคาบูทันที เนื่องจากกังวลด้านความปลอดภัย เพราะว่ามีคำแจ้งเตือนนะครับมาจากประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐว่าอาจจะมีการโจมตีขึ้นอีกในช่วงไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า โดยวันที่ 28 สิงหาคมครับสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐในกรุงคาบูได้ออกคำเตือน แจ้งไปถึงประชาชนชาวสหรัฐทุกคนให้ออกจากพื้นที่ใกล้ๆกับสนามบินคาบู รวมถึงให้หลีกเลี่ยงประตูของสนามบินทุกแห่ง โดยมีการคาดกันว่าเป้าหมายในการโจมตีเนี่ยหนึ่งในนั้นครับเป็นพลเมืองของสหรัฐ โดยทางโจไบเดนครับบอกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่สนามบินในกรุงคาบูจะถูกโจมตีอีกครั้งในช่วง 24-36 ชั่วโมงข้างหน้า ตามข้อมูลที่ได้รับจากกองบัญชาการทหารสหรัฐ โดยมีรายงานว่ากองกำลังของสหรัฐเนี่ยได้อพยพผู้คนไปแล้วกว่า 117,000 คน โดยจำนวนผู้ที่ต้องการจะออกจากอัฟกานิสถานครับมีปริมาณที่สูงมากขึ้น แต่ว่าทางวอชิงตันเนี่ยเหลือเวลาอีกไม่กี่วันในการถอนกำลังทหารทั้งหมดออกจากอัฟกานิสถานก่อนที่สนามบินนะครับจะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของทางตอริบัน โดยทางตอริบันเนี่ยออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนว่าจะไม่มีการขยายระยะเวลาในการอพยพผู้คนของทางสหรัฐอย่างแน่นอน โดยทางกองกำลังของสหรัฐนะครับก็ได้มีการเริ่มถอนกำลังออกจากอัฟกานิสถานแล้วบางส่วน นอกจากนี้ครับพันธมิตรทางยุโรปก็ได้มีการช่วยกันหาวิธีการที่จะช่วยชาวอัฟกันที่ต้องการออกจากประเทศหลังจากสิ้นสุดวันที่ 31 สิงหาคมนี้ ก็มีการประชุมพิเศษของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ก็มีฝรั่งเศสและก็สหราชอาณาจักรที่จะนำเสนอร่างมติเกี่ยวกับการจัดตั้งเขตรักษาความปลอดภัยที่ควบคุมโดยสหประชาชาติในกรุงคาบู ซึ่งเขตพิเศษที่ควรได้รับการคุ้มครองโดยฝรั่งเศสและก็พันธมิตรเนี่ยจะเป็นที่ลี้ภัยสำหรับชาวอาฟกันที่เต็มใจจะเดินทางออกนอกประเทศโดยสถานการณ์ในสนามบินคามิคาไซในกรุงคาบูนะครับก็ยังคงน่าเป็นห่วง โดยทหารสหรัฐที่ประจำการในสนามบินแห่งนี้ต้องบอกว่ามันมีข้อจำกัดในการรักษาความปลอดภัย ก็มีข่าวนะครับว่ามีการประสานงานระหว่างทางสหรัฐและก็ทางตอริบัน ว่าสหรัฐเนี่ยต้องการให้ตอริบันดูแลรักษาความปลอดภัยภายนอกสนามบิน ก่อนถึงวันที่ 31 สิงหาคม เพราะเนื่องจากว่าสหรัฐนะครับมีขีดจำกัดในการดูแลความปลอดภัยภายนอกสนามบินค่อนข้างมากและก็หวั่นว่าจะเกิดการโจมตีระลอกใหม่เกิดขึ้นจากกองกำลังมือที่ 3 หากท่านผู้ชมเคยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ